สวัสดีครับผมเคนจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนปิดเทอมเมื่อปีที่แล้วเป็นเรื่องของผมเอง ซึ่งเพื่อนของผมมีชื่อว่าฟิล ตอนนั้นผมตั้งใจจะไปเที่ยวบ้านฟิลที่โคราชวางแผนกันไว้ว่าพอสอบเสร็จวันสุดท้ายก็จะไปกันเลย แต่ก่อนสอบวันสุดท้าย ฟิลก็มาบอกผมว่า เฮ้ยถ้าไปบ้านกูตอนเนี้ยคงไม่สะดวกแล้ววะ เพราะเพื่อนสมัยมัธยมของกูเพิ่งเสียไปเมื่อวานนี้เอง ผมได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจ แต่ผมก็ยังยืนยันกับฟิลว่าจะไป ฟิลมันก็โอเค แต่มันก็บอกผมว่าคงจะต้องไปช่วยงานศพเพื่อนมันด้วยนะ สำหรับผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้ว สบายๆ พอตอนเช้าสอบวันสุดท้าย ฟิลมาเล่าให้ผมฟังว่าเพื่อนมันมาเข้าฝัน บ่นน้อยใจฟิลว่าไม่ไปรดน้ำศพ ในฝันฟิลก็บอกไปว่าติดสอบเดี๋ยวพอสอบเสร็จจะรีบไปนะเพื่อน พอสอบวิชาสุดท้ายเสร็จประมาณบ่ายสองผมกับฟิลก็นั่งรถทัวร์ไปโคราชกันเลย เราไปถึงบ้านฟิลกันตอนค่ำๆพอไปถึงก็รีบไปเก็บของไว้ที่บ้าน เสร็จแล้วก็รีบขับมอไซค์ไปที่วัด พอถึงวัดตอนที่กำลังจอดรถจู่ๆผมก็ได้กลิ่นอะไรสักอย่างโชยมา เป็นกลิ่นน้ำยาอาบศพ ผมหันไปมองหน้าฟิลแล้วฟิลมันก็พยักหน้าให้ผม ผมจึงรู้ได้ทันทีว่าฟิลก็คงได้กลิ่นเหมือนกัน ผมกับฟิลเดินไปจุดธูปไหว้ศพแล้วก็เดินออกมาหากลุ่มเพื่อน แม่เพื่อนคนที่ตายก็มาหาฟิลแล้วก็ร้องไห้เล่าให้ฟังว่า อีกสองอาทิตย์ก็จะบวชแล้ว แต่ไปโดนรถแหกโค้งมาชนซะก่อน ตายคาที่เลย ผมได้ยินก็เศร้าไปเลยครับ หดหู่มาก นี่แหละที่เขาว่าคนจะบวชเนื้อหอมมีมารผจญ คืนนั้นผมก็ไปช่วยงานศพกันพอฟังพระสวดศพเสร็จ ก็อยู่กับเพื่อนๆฟิลกันแป๊บหนึ่ง คือคืนที่ผมไปนั้นก็เป็นคืนที่สองแล้ว พรุ่งนี้คืนสุดท้าย เพื่อนๆฟิลตกลงกันว่าจะมานอนเป็นเพื่อนศพกันที่ศาลา ฟิลก็เกรงใจผม แต่ผมยังไงก็ได้ มานอนก็มานอน ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว พอพระสวดเสร็จก็จะตั้งวงการพนันกันเลย เป็นการอยู่เป็นเพื่อนศพแล้วญาติของผู้ตายก็จะมานอนที่วัดกันด้วย พอคุยกันจบ ผมกับฟิลก็ขับรถกลับบ้าน ถนนสองข้างทางเป็นทุ่งนาค่อนข้างมืดเพราะไม่มีไฟทางเหมือนในเมือง สักพัก ผมรู้สึกว่ามีรถอีกคันขับตามหลังมา ผมหันไปมอง แต่รถคันนั้นก็ขับแซงไป แล้วก็มาชะลอข้างหน้าพวกผม แล้วก็เร่งเครื่อง ฟิลเห็นมันก็เบรกครับแล้วก็ร้องเฮ้ยไอ้ปอผมได้ยินก็ตกใจ ก็ถามมันว่ามีอะไร ฟิลบอกว่าเมื่อกี้เป็นรถไอ้ปอเพื่อนคนที่ตายมันจำทะเบียนรถได้ เพราะตอนนี้รถเพื่อนมันพังเละเทะ จะมีใครเอามาขับได้ยังไงนอกจากผีเพื่อนมัน ฟิลบอกว่าเพื่อนมันคงมาส่ง เพราะมันกับคนตายเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กๆเลย พอถึงบ้านผมก็รีบอาบน้ำสวดมนต์แล้วก็เข้านอนเลย มาถึงคืนสุดท้ายคือคืนที่ต้องมานอนเป็นเพื่อนศพ พอพระสวดเสร็จผมก็ไปจับกลุ่มคุยกับเพื่อนเหมือนเดิม อยู่ๆลมก็พัดมาวูบหนึ่งพร้อมกับกลิ่นยาฉีดศพ ผมกับฟิลนี่มองหน้ากันเลย แต่เพื่อนเพื่อนคนอื่นคงไม่ได้กลิ่น มีแต่คนพูดถึงลมวูบหนึ่งเมื่อกี้แต่ไม่มีใครพูดถึงกลิ่นเลย สักพักผมได้ยินเสียงร้องไห้ ร้องแบบเสียใจมากสะอึกสะอื้นเลย ผมเลยขยับเข้าไปใกล้ๆฟิล มันก็พยักหน้าทำนองว่าได้ยินเหมือนกัน แต่คงมีแค่ผมกับฟิลที่ได้ยินสักพักฟิลก็พูดขึ้นว่า ไม่ต้องร้องไอ้ปอคืนนี้พวกกูมานอนเป็นเพื่อนมึงแล้ว เพื่อนคนอื่นก็ตกใจที่ได้ยินฟิลพูดแบบนั้น ฟิลก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าได้ยินเสียงไอ้ปอร้องไห้ เพื่อนผู้หญิงนี่ร้องไห้ตามเลย สงสารปอคนที่ตาย พอดึกๆพวกผมก็ไปนอนเรียงเรียงกันในศาลาหน้าโลงศพ ส่วนพ่อแม่พี่น้องคนตายก็นอนใกล้ๆกัน ระหว่างนอนผมก็กำลังจะพลิกตัวหันไปทางโลงศพ แต่ฟิลก็ดึงตัวผมไม่ให้หันไป ผมก็ถามว่าทำไม มันบอกว่า อยากเห็นไอ้ปอเหรอ อย่าหันไปเลย สภาพไม่ดีเดี๋ยวติดตา แล้วฟิลก็นอนตะแคงหันหลังให้โลงศพหันหน้ามาทางผม ผมนี่ขนลุกเลย แสดงว่าฟิลเห็นเพื่อนมันปรากฏตัวให้เห็นแล้วก็คงเป็นสภาพที่น่ากลัวแน่ๆพอตอนเช้ามืดพวกผมก็ตื่นนอนแยกย้ายกลับบ้าน มาช่วยงานอีกทีตอนบ่ายๆเพราะวันนี้วันเผาแล้ว จนถึงตอนเผาเขาก็จะมีเปิดโลงศพให้ญาติดูเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อนๆของฟิลก็ขึ้นไปดูกัน ส่วนฟิลมันไม่ไปดู ผมก็ถามว่าไม่ขึ้นไปดูหน่อยเหรอ ฟิลบอกว่าเมื่อคืนก็เห็นสภาพแล้ว ไม่อยากดู สงสารเพื่อน พูดไปน้ำตามันก็ไหล ผมก็ได้แค่ปลอบมัน พอเอาศพเข้าเตาเผาเสร็จก็ช่วยกันเก็บของ ก่อนจะกลับบ้านแม่คนที่ตายเอากระดาษแผ่นหนึ่งมาให้ฟิลกับเพื่อนๆดู ในกระดาษมันเป็นรายชื่อพวกฟิลกับเพื่อนๆครับ ซึ่งคนที่ตายเขียนรายชื่อไว้เขียนไว้ว่า ชื่อไอ้พวกนี้ไม่ต้องออกการ์ดนะแม่เดี๋ยวปอจะบอกพวกมันเอง แต่สุดท้ายก็ไม่มีโอกาสได้บอก พวกผมมาทำบุญให้ปอกันอีกตอนครบเจ็ดวัน ก่อนหน้านั้นแม่ของปอก็มาหาฟิลที่บ้าน เล่าให้ฟิลฟังว่า ปอมาเข้าฝันว่า อยากเปลี่ยนเสื้อเป็นตัวที่ชอบแต่แม่ปอไม่รู้ว่าเสื้อตัวไหนแม่เลยมาถามฟิล ฟิลก็ไปที่บ้านไปหาเสื้อตัวนั้นซึ่งฟิลจะรู้ว่าตัวไหน แม่เลยเอาเสื้อตัวนั้นมาทำบุญให้ปอด้วย ตอนนั่งไหว้พระ ฟิลบอกว่าเห็นปอไหม มันนั่งไหว้พระอยู่ ใส่เสื้อที่เอามาให้ด้วยแหละ ผมหันไปทางที่ฟิลบอกก็เห็นจริงๆปอใส่เสื้อตัวที่วางอยู่บนพานจริงๆด้วย นั่งไหว้พระอยู่ข้างๆพ่อกับแม่เขา และนี่ก็คือประสบการณ์หลอนที่ผมได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง หากใครชอบเรื่องผี สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่ไปด้วยนะครับ